สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย episode สามได้นะครับ อี พี สาม วันนี้ผมได้ทำ อี พี หนึ่ง สอง ไปแล้วนะ อี พี หนึ่ง ก็คือ คุณทักษิณกลับมา พี่เปิดไฟนี่หน่อยครับ อี พี สอง ก็คือคุณสุเทพ ไม่โดนเข้าคุกหลังจากที่ นะครับได้มีการไม่ได้สร้างเนี่ยไม่ได้สร้างนะครับ บ้านหรือสถานีตำรวจ คุณสุเทพไม่ผิดไม่เข้าคุก ตอนนี้ก็ต้องมา อี พี สาม แล้วนะ นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทย คุณเศรษฐาทวีสิน นะครับ ผู้บริหารระดับสูงอดีตนะต้องพูดอดีตผู้บริหารระดับสูง นะครับของแสนสิริ นะครับวันนี้ก็ ส้มหล่น ต้องบอกว่าส้มหล่น นะครับได้มาเป็นนายกคนที่สามสิบของประเทศไทย นะครับ คนเราเนี่ยนะ จริงๆมันต้องมีวาสนาจริงๆวาสนาใช่ไหมปุ้ยรักกันใช่ไหม มันต้องเป็นคนที่มีวาสนาจริงๆนะ เฮงเฮง คิดดูสิคุณเศรษฐาม้ามืด ไม่รู้วิ่งมาจากไหน สุดท้ายแล้วก็ได้เป็นนายกคนใหม่ของประเทศไทย ตำแหน่งเบอร์หนึ่งของผู้บริหารประเทศชาติ ข้อหนึ่งนะครับเราจะชอบเราจะไม่ชอบเราชื่อไงก็ได้เนี่ย เราต้องมีจิตใจหรือเป็นนักกีฬาพอที่บอกว่า ขอแสดงความยินดีให้คุณเศรษฐา แล้วก็มีความหวังอย่างสูง ว่าคุณเศรษฐาจะใช้ประสบการณ์ ที่ตัวเองมีสร้างธุรกิจเป็นหมื่นๆล้านได้ มาบริหารให้ปากท้องประชาชนนะครับมีกินอยู่ดีอ่ะแสดงความยินดีก่อนนะ เอาประวัติคุณเศรษฐาเล็กๆน้อยๆนะ ก็อย่างที่ทราบกันนะครับก็ เป็นนักธุรกิจนะระดับ พูดได้ว่าหนึ่งในยี่สิบของประเทศไทยก็แล้วกันนะหนึ่งในยี่สิบนะ สร้างบ้านเป็นพันๆหลังคอนโดหรูเป็นพันๆยูนิต นะครับก็แปลว่ามีฝีมืออันนี้เราต้องรับนะชอบหรือไม่ชอบเราก็ต้องรับ ว่าเขามีฝีมือบริหารธุรกิจเป็น หมื่นๆล้าน นะ ก็แน่นอนนะครับ ผมเนี่ยไม่รู้จักคุณเศรษฐาส่วนตัวนะ แต่ก็ได้ฟังจากเพื่อนรอบข้าง เพราะผมมีเพื่อนรอบข้างเยอะมากที่รู้จักคุณเศรษฐา หลายคนก็จะพูดเหมือนกัน เป็นคนที่ตัดสินใจเด็ดขาด ดื้อนะเขาจะบอกดื้อนะ ดื้อหน่อยนะครับความมั่นใจในตัวเองสูง นะครับ ก็ไม่น่าจะแปลกใจอะไร คนที่ ทำธุรกิจได้ระดับนี้ ก็ต้องมีความดื้ออยู่ในตัวและแน่นอนครับก็ต้องเป็นคนเด็ดขาดอันนี้ก็ดี แต่อีกเรื่องหนึ่งนะครับอาจจะใกล้ตัวผมหน่อย partner ผมคนหนึ่งนะครับ partner ในบริษัทอันหนึ่งที่ผม ช่วยดูแลอยู่เนี่ยนะครับ ภรรยาเขาเนี่ยภรรยาของ partner ผมเนี่ยเป็นหลานนะครับหลานแท้ๆของคุณเศรษฐาเลยนะ เป็นหลานแท้ๆคุณเศรษฐาเลย ผมก็เลยบอก partner ผมคนนี้ว่า ช่วยกรุณาดีกับภรรยา มากขึ้นหน่อยนะ ผมก็ถามเขาบอกว่าเฮ้ย you ก็รู้จักคุณเศรษฐาเนี่ยกินข้าวด้วยกัน เป็นทายาทกันในฐานะที่ภรรยาเป็นหลานเลยเนี่ย เขาเป็นคนยังไง คนนี้เขาตอบนะบอกว่านี่คุณเศรษฐาเนี่ย จากการที่เขาได้เจอนะ ได้สัมผัสด้วยเนี่ย จริงๆแล้วคนจะมองว่าคุณเศรษฐาเป็นคนกลาง นะครับเป็นคนที่ดูถูกคนอื่นเป็นอย่างนู้นอย่างนี้ แต่ partner ผมก็บอกว่าพี่ทอมจริงๆแล้วเนี่ยแกเป็นคนตรง แกเป็นคนตรง นะคุณเศรษฐาเป็นคนตรง เวลาไปกินข้าวกันในครอบครัวเนี่ย แกชอบอะไรแกก็บอกแกไม่ชอบอะไรแกก็บอกนะ แกจะไม่เป็นคนที่ไปนั่ง เอาใจคนอื่น ถ้าแกมองว่าถูกก็ถูกผิดก็ผิด นี่คือจาก partner ผมนะที่หลานสาวเขาเป็น อ่าที่ภรรยาเขาเป็นหลานสาวคุณเศรษฐานะ ถ้าฟังดูแล้วเนี่ยเขาบอกเป็นคนตรงนะเนี่ย นะพูดอาจจะไม่ไพเราะ แต่พูดตรง แล้วก็ มีอะไรก็ไม่ค่อยเกรงใจ นะคนที่เขาคิดว่า เรียกว่าอะไรผิดก็ อาจจะดีก็ได้สำหรับประเทศไทย นะครับนี่คือคุณเศรษฐาอ้าวคุณทอมแล้วที่คุณชูวิทย์ออกมาแฉล่ะ แฉชิบหาย แฉนู่นแฉนี่ก็เป็นสิทธิ์ของคุณชูวิทย์ นะครับผมพูดตลอดว่าผมไม่เคยติคุณชูวิทย์ที่การที่เขาออกมาแฉ เพื่อใช้คนไทยได้ใช้ วิวิวิรณใจแบบเว้ย
วิจารณญาณ
วิ จะอะไรนะ
วิจารณญาณ
วิจารณญาณของตัวเองให้ตัดสินกันนะครับ โดยที่คดีของคุณ เศรษฐาที่คุณชูวิทย์พยายามชี้เนี่ยก็จะเป็นสองอย่างคือหนีภาษีนะครับ กับนอมินี อันนี้ผมก็แฟร์ๆนะผมถึงไม่คอมเมนต์เรื่องนี้เยอะ สมมุติไปว่า คุณชูวิทย์พูดถูกหมดแล้วคุณเศรษฐาได้ทำสิ่งที่คุณชูวิทย์พูด จริงๆแล้วเราก็ มองอีกทางหนึ่งได้ ว่าเขาเพียงทำตามกฎ ที่รัฐบาลนะครับได้ตั้งขึ้นมาเพื่ออำนวยอันนี้ต้องแฟร์กัน เพื่ออำนวย ให้คนรวยเนี่ยได้เปรียบ การที่เขาใช้กฎหมายเป็นเนี่ย จะบอกว่าเขาเป็นคนเลวหรืออะไรเงี้ยมันก็พูดยากอันนี้ให้แฟร์กันนะ เพราะเขาก็ทำตามกฎหมายที่มีเอาไว้เพื่อให้เจ้าสัว ให้คนรวยได้เปรียบ อันนี้ก็หวัง ว่าก้าวไกลคราวนี้ในการที่เป็นพรรคฝ่ายค้านเนี่ยจะปิดไอ้รูโหว่ตรงเนี้ยรูโหว่ป่ะ รูโหว่ตรงเนี้ย ที่อำนวยให้คนรวยยิ่งรวยเอา คนจนยิ่งจนเอานะครับแต่จะมาบอกว่า มองได้สองอย่าง ถ้าคุณชูวิทย์ถ้าฟังคุณชูวิทย์นะ คุณเศรษฐาเป็นคนที่ โกงกินหรือมองอย่างได้คือคุณเศรษฐาเป็นคนที่ฉลาด นะทำให้ธุรกิจตัวเองเจริญได้เพราะว่า เห็นรูโหว่ในกฎหมาย แล้วก็ทำตามที่กฎหมายบอกว่าให้ทำ พิจารณาเอาเองใช้วิจิริยานญาณเหรอ
วิจวิจารณญาณ
อ่าวิจารณญาณกันเองอันนี้นะครับ นี่คือเกี่ยวคุณเศรษฐา คราวนี้เรามาการเรามาดูการร่วมรัฐบาลกัน รัฐบาลนี้ก็เป็นรัฐบาลที่ ถ้ากลับไปดู Facebook ผมแรกๆเลยนะ หลังจากมีการเลือกตั้งแล้วเนี่ยผมก็บอกไปแล้วว่า มีโอกาสสูงมากที่เพื่อไทยในฐานะเป็น คนที่ชนะที่สอง ก็จะจับมือกับสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แต่ผมก็พูดตลอดว่าผมจะผิดหวังมาก เหมือนกับคนไทยเป็นล้านล้านคน ถ้าเมื่อไหร่ต้องมาจับมือกับ พรรคลุงสองพรรค ดอกเตอร์ชลน่านจะพูดยังไงใครช่วยยังไงก็ได้เนี่ย มันเป็นการกลับคำ ของพรรคเพื่อไทยอย่างรุนแรง แต่ก็อยากให้ประชาชนเข้าใจ เหมือนกับที่ผมได้ยินข่าวมาว่าทำไมต้องเป็นอย่างนี้ เพราะสวเขาชัดเจน ไม่มีลุงไม่มีเรา โดยที่ก้าวไกลหรือเพื่อไทยเคยพูดนะ มีลุงไม่มีเรา สวเขาบอกทางเพื่อไทยไปชัดเจน ไม่มีลุง ไม่มีเราก็แปลว่าอะไร คุณไม่เอาพรรคของลุงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ก็ไม่ได้เสียงของสวเด็ดขาด นี่คือการแลกเปลี่ยน นะภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า trade your soul นะ with the devil นะครับเอาวิญญาณของตัวเองเนี่ยไปแลกให้กับทางปีศาจ เพื่อจะได้สิ่งที่ต้องการ แต่ถ้าเรารู้เรื่องนี้นะเอาวิญญาณตัวเองไปแลกให้กับ ปีศาจเนี่ย สุดท้ายแล้วเรื่องของมันจะจบไม่ดีนะ ผมก็หวังว่า เพื่อไทยจะระมัดระวัง ว่าตอนนี้ได้ เอาวิญญาณประชาธิปไตยเอาวิญญาณสัญญาเนี่ยไปแลกเปลี่ยนกับปีศาจแล้วที่คนไทยรับไม่ได้ ก็บริหารให้ดีๆก็แล้วกัน เพราะจากทุกเรื่องที่จากทุกเรื่อง ที่เอาวิญญาณไปแลกเปลี่ยนกับปีศาจเนี่ยส่วนมากปีศาจจะชนะนะ ก็ระมัดระวังกันหน่อย นี่คือสิ่งที่ทำให้เพื่อไทย ต้องยินยอมนะครับ ก็มีอยู่สองอย่างนะสามอย่างที่หวังว่าเพื่อไทยจะทำ อย่างแรกเลยก็คือไม่ต้องคิดมาก เศรษฐกิจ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 พูดอีกยี่สิบครั้งนะเนี่ยเศรษฐกิจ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  ตั้งใจ นะด้วยเศรษฐกิจมันดีได้เนี่ยไม่ยากหรอกประเทศไทยเนี่ยเพราะเรามีทุกอย่าง นะนาเรามีข้าวน้ำเรามีปลา นะครับเพียงบริหารสิ่งพวกนี้ให้ดีก็แล้วกัน นะ อย่าอำนวย ให้กับกลุ่มเพื่อน นะอย่าทำอะไรที่ยิงหัวนิ้วโป้งตัวเองทุกที รู้ว่าตัวเองเป็นเป้าอยู่ก็อย่างโง่ซ้ำซาก นะตั้งแต่ เรื่องสมัยคุณทักษิณ ซื้อที่ดินรัชดา จนมาอภัยโทษกันตอนตีห้า ก็เมื่อรู้อยู่แล้วว่าตัวเองเป็นเป้าก็อย่าให้เป็นเป้าต่อไปก็แล้วกันอันนี้แนะนำนะด้วยความหวังดีนะ สอง นะครับก็คือต้องให้มั่นใจ ว่ารัฐบาลนี้จะไม่ยอมนะครับหลังจาก เดือนเมษาปีหน้า ให้อำนาจกับสวอีกต่อไปแล้ว นะไม่ใช่ว่าร่างรัฐธรรมนูญขึ้นมาหรือต่อยอดให้สวมีอำนาจอีกต่อไปแล้ว นะครับสาม ก็คือเรื่องโกงกิน อันนี้ก็ต้องฝากให้เพื่อไทยเนี่ยช่วยดูแลด้วย ประเทศไทยเราชิบหายเนี่ยเพราะการโกงกิน ตอนนี้คุณเพื่อไทยยังไม่ได้โกงกินนะ แต่โกหกไปแล้วนะก็ไม่เป็นไรกลับลำยังทัน นะแก้ไขเรื่องการโกงกินให้ได้จริงนะครับประชาชนก็อาจจะให้อภัย นี่คือสิ่งที่อยากฝากนะ กับเพื่อไทยเอาไว้ นะครับกับทุกคนที่เคยสัญญาประชาชน ว่าจะไม่เอาลุงเข้าไป ผมยังไงก็ยังไม่เห็นด้วยอยู่ดีที่มีพรรคลุง นะครับแต่ผมก็เคยบอกแล้วว่าเขาพนัน เขาพนัน เพราะทหารเนี่ยเขาเป็นนักกลยุทธ์เราต้องเข้าใจนะคุณประยุทธ์ไม่ใช่เป็นคนโง่ ผมก็ติคุณประยุทธ์เยอะนะแต่ผมไม่เคยสักครั้งหนึ่งเลย ด่าว่าคุณประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นคนโง่ อย่าลืมนะครับ เขาเป็นนักตั้งกลยุทธ์ระดับ West Point นะถูกอเมริกาฝึกมานะครับให้เป็นนักตั้งกลยุทธ์นะประยุทธ์ไม่ได้เป็นคนโง่ งั้นเขาก็เดาแล้วเขาตั้งกลยุทธ์ไว้แล้ว ว่าทำให้คนไทยเบื่อหน่าย ทำให้คนไทยเบื่อหน่าย ทำให้คนไทยเหนื่อย ทำให้คนไทยมีกินพอดี นะทำให้พวกเจ้าสัวไม่ออกมาสนับสนุน การประท้วง สุดท้ายแล้วก็จะไม่มีการประท้วงเกิดขึ้น ถึงเอาพรรคลุงสองลุงมา มีเพื่อนผมพูดดีนะ ตอนนี้คนที่บอกจะออกมาประท้วงเนี่ย ก็กลับไปเล่น TikTok กันหมดแล้ว นี่คือสิ่งที่เขาหวัง ว่าคนไทยจะเป็น และสุดท้ายแล้วเขาก็ได้สมหวังเลย เพราะตอนนี้คนไทยก็เหนื่อย นะครับคือนิกเนี่ยนะผู้ช่วยผมเนี่ยพูดได้ดีที่สุดเลย เขาทำจนพวกเราชาหมดแล้ว ก็ลองดู เมื่อเขาไม่ผิดเพราะก็ไม่มีการประท้วงกันหลังจากเอาลุงไปแล้ว ก็มาดูผลงานกันแล้วกัน ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย แปดปีเก้าปีของประยุทธ์เนี่ยได้สร้างสังคมที่ เฉื่อย ลา ไม่ไหวแล้ว เบื่อ แล้วก็ให้เจ้าสัวรวยเอารวยเอาก็ดูกันแล้วกัน ดูกันแล้วกันว่าวันนี้หุ้นบริษัทไหนวิ่ง มาคือมาเลย นะครับจะได้รู้ว่าใครได้ผลประโยชน์มากที่สุด ของ การตั้งรัฐบาลคราวนี้ งั้นวันนี้นะครับผมตอนแรกที่ว่าจะมี อี พี สี่นะผมจบที่ อี พี สามก็แล้วกัน ในการแสดงความยินดีก่อนแน่นอนแสดงความยินดีให้คุณเศรษฐา แสดงความยินดีให้กับ ทุกพรรค ที่เคยอยู่รัฐบาลเผด็จการ ตอนนี้คุณก็ได้กลับมาเป็นรัฐบาลกันหมดแล้ว นะเป็นรัฐบาลเดิมเลย นอกจากมีเพื่อไทยมา รวม บนเวทีเต้นรำด้วยนอกนั้นเหมือนเดิมหมดนะครับ ขอแสดงความยินดี ให้กับคุณประยุทธ์จันทร์โอชาที่ผมพูดจากใจจริงเลยนะ เพราะเราผมเป็นรูปผู้ชายพอแพ้ก็แพ้ชนะก็ชนะ ขอแสดงความยินดีให้กับบิ๊กตู่ เก่ง เก้าปี คุณยัง ทำให้คนไทยเนี่ย สนับสนุน ทำให้พรรคการเมืองยังสนับสนุน วิสัยทัศน์ของคุณได้ นี่ผมพูดจากใจจริงนะเก่ง ขอแสดงความยินดีกับบิ๊กตู่ ขอแสดงความยินดีกับบิ๊กป้อม นะจากการที่จะไม่เหลืออะไรแล้วเนี่ย วันนี้กลับมาคุมเกือบเต็มที่ แสดงความยินดี แสดงความยินดีจริง นะครับ แล้วประเทศไทยจะเป็นยังไงKoonTOM อันนี้อยากให้กดแชร์กันเยอะๆนะ เพราะมันสำคัญ ที่จะได้ฟังสิ่งที่ผม คิดหรือหวังว่ามันจะเป็น ช่วยกดแชร์กันหน่อยนะอยากให้คนไทย ฟังตรงนี้ว่าผมคิดยังไงว่าประเทศไทยจะเป็นยังไง
ฮัลโหล
คนเราเนี่ยนะมองบวกก็ได้ มองลบก็ได้
อะไรนะคะ
มองขี้เป็นขี้ก็ได้
อ๋อไม่สะดวกคุยตอนนี้นะคะ
หรือมองขี้เป็นปุ๋ยก็ได้
ค่ะ
ผมขออนุญาตนะครับเป็นคนที่ตั้งสตินิดหนึ่งตอนนี้ เรามองขี้เป็นปุ๋ย ขอมองอะไรบวกบ้างดีกว่า ถ้าเรามองบนแผ่นกระดาษนะ ถ้าเรามองบนแผ่นกระดาษ จริงๆแล้วเนี่ยรัฐบาลไทยในเวลานี้ อาจจะเป็นรัฐบาลที่ดีที่สุด สถานการณ์รัฐบาลนะดีที่สุด ภายใน ยี่สิบ ปีเลยเพราะอะไร เพราะวันนี้รัฐบาลที่กำลังจะบริหารประเทศชาติเนี่ยเป็นรัฐบาลที่ได้รวบรวม คนที่เคยเกลียดกัน คนที่เคยโจมตีกันคนที่เคยฆ่ากันบนถนน แต่วันนี้ด้วยสถานการณ์เนี่ย ต้องมาร่วมมือจับมือกัน ทำงาน เพื่อไทย กับบิ๊กตู่คิดดูดิ อย่าลืมนะครับบิ๊กตู่เป็นคนล้ม ครอบครัวทางคุณทักษิณนะ แต่วันนี้เพื่อไทย พลังประชารัฐ ร่วมไทยสร้างชาติ ภูมิใจไทย นะเราก็เคยได้ยินข่าวกันว่าภูมิใจไทยก็มีผู้ใหญ่ที่ไม่ถูกคุณทักษิณ คือมันก็แปลกดีเรามีรัฐคุยตรงข้างซ้ายนะ
อ่าฮะ
เรากำลังมีรัฐบาล ที่ทุกคนที่เคยทะเลาะกันเกลียดกันโกรธกันด่ากันว่ากัน ต้องมาทำงานให้กันต่อกัน อันนี้เป็นสิ่งดีก็ได้อย่างน้อยมันก็ได้จบสักที ไอ้เรื่องรบกันระหว่างสีเนี่ยเพราะวันนี้นะครับเราได้มีรัฐบาลแดงกับเหลือง เกลียดกับเกลียดโกรธกับโกรธ ได้มาอยู่ในสภาด้วยกัน เราต้องทำงานร่วมกัน ถ้าเรามองบวกนะเราก็ว่านี้เป็นสิ่งที่บวก อีกอย่างหนึ่งที่บวกมากของรัฐบาลนี้คืออะไรมันชัดเจน ว่ามีพรรคฝ่ายค้าน ที่น่าจะดีมาก ก็คือพรรค เราไม่เคยนะที่มี บริหารประเทศชาติ แล้วมีพรรค ที่ได้พลังจากประชาชนเพื่อจะเป็นพรรคต่อต้านเนี่ยเท่ากับก้าวไกล งั้นผมเชื่อ ว่า เพื่อไทย กับรัฐบาลนี้จะทำอะไรเนี่ยก็ต้องมีความเกรงใจหรือการระมัดระวังเยอะมาก กับการที่มีก้าวไกลเป็น คนที่จะมานั่งเช็คบิลให้ ก้าวไกลเขาไม่หายไปไหนหรอกครับ เขาไม่หายไปไหนหรอก ผมก็เชื่อว่ามันเป็นขั้ว ที่ดีมากคือมี การเมืองหายแฟร์นะ เพื่อไทยอะไรพวกนี้เขาคงบริหารประเทศชาติเป็นเศรษฐกิจน่าจะดีขึ้น บวกกับมีพรรคก้าวไกล ที่น่าจะบริหารในการเป็นพรรคฝ่ายค้าน ที่มีจะมีคนอย่างคุณวิโรจน์เนี่ย ที่มาบริหารไม่ให้มีการโกงกินกันมากขึ้น งั้นถ้ามองบวกเนี่ยเราก็มองบวกได้ว่าเป็นรัฐบาล ประเทศชาติทั้งฝ่ายนำกับฝ่ายค้าน ที่ดีที่สุดที่จะมีได้ ฝ่ายบริหารก็จะเลิกกัดกันสักที ฝ่ายค้านก็มีพลัง ที่จะไปแก้ไขเรื่องการโกงกิน ผมต้องบอกครับมองบวกก็ได้ มองลบก็ได้ มาถึงวันนี้แล้วขอลองมองบวกก็แล้วกัน เพราะถ้าเราไปนั่งแช่งนะ ถ้าเราไปนั่งแช่งให้รัฐบาลนี้เขาล้มนะ มันคือการแช่งตัวเองทั้งนั้นนะ เพราะสุดท้ายแล้วเราต้องอยู่ด้วยการตัดสินใจของเขา แต่ผมคิดว่าทำไมรัฐบาลนี้จะเป็นรัฐบาลที่ดีที่สุด เพราะพวกคุณครับ เพราะพวกเรา เพราะเรารู้กันแล้วว่าเราโดนหลอก เพราะเรารู้กันแล้วว่าเราโดนหลอก เรารู้แล้วว่า นะการหาเสียงเป็นการเทคนิค ในการหลอก เรารู้แล้ว ว่าเขาไม่เสียใจเลยเวลาพวกเราผิดหวัง เรารู้หมดว่าผลประโยชน์มันอยู่ตรงไหน งั้นผมว่าการที่มีรัฐบาลนี้จะดีสุดคืออะไรเพราะประชาชนอย่างพวกเราเนี่ย จะเป็นตำรวจให้กับรัฐบาลนี้ดีที่สุด ผมเข้าใจว่าเขาคงคิดว่ายังไงคนไทยก็ชา แต่ผมเชื่อว่าความชาเนี่ยมันก็มีจุดหยุดของมัน นะครับนั่นผมก็เชื่อว่ารัฐบาลเนี่ยเขาคงเข้าใจตรงนี้ ว่าจะทำอะไรตามใจตัว ตรงไปเลยเนี่ย จะทำอะไรที่สุดท้ายแล้วประชาชนอกหักมากกว่านี้เขาคงไม่ทำแล้ว งั้น episode สามของผมจบแล้วนะครับ episode แรกยินดีต้อนรับคุณทักษิณชินวัตรกลับมา รูปที่ผมชอบที่สุดนะคือตอนนี้คุณทักษิณได้อุ้มหลาน นะคนเราจะไม่ชอบเขายังไงจะโกรธจะเกลียดเขายังไง แต่เราไม่ควรจะ เหยียบนะครับ บนความสุขของเขา ก็ดีนะ ก็ดีนะ คุณสุเทพก็หลุดอันนี้ก็มึนอยู่อย่างเดียวนะวันนี้ แล้วสถานีตำรวจอยู่ไหนอะ สุดท้ายแล้วก็ คุณเศรษฐานะครับได้เป็นนายกบ๊ายบายมามี มาส่งภรรยาทำเล็บครับ
เปล่าไม่ได้ทำเล็บ
ทำอะไรอ่ะ เอาทำคิ้ว ส่งภรรยาทำคิ้วอ้อย ผมไม่มีอะไรหรอกครับผม อย่างที่บอกนะก็เพียงแต่มาเพียงแสดงความคิดเห็นกับรายงาน ขอฝากพี่น้องทุกคนที่ดู วิดีโอนี้ เราต้องเดินหน้า เราอย่าให้สิ่งที่เกิดขึ้น รอบข้างเราวันนี้ทำให้เราเครียด เราอย่าให้สิ่งที่ทำให้เกิดขึ้นวันนี้ทำให้เราผิดหวัง แต่สำคัญที่สุดคืออะไรเราอย่าให้สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ทำให้เราหมดหวัง เวลามันอยู่ฝ่ายเรา ให้แฟร์นะถ้าเพื่อไทยเขาทำดีได้ ก็เป็นบุญสำหรับทุกคน ถ้าเขาทำไม่ดีก็อย่าลืมก็แล้วกันว่าคราวนี้ใครโดนหลอก งั้นจริงๆแล้วคนไทยเนี่ยวินวิน เขาทำไม่ดีเขาก็เสีย เขาทำดีเราก็ได้ นะครับงั้นมองทุกอย่างเป็นบวกนะ ขอแสดงความยินดี ให้กับท่านนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทย คุณเศรษฐาทวีสิน ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ป้องกันคุณขอให้สิ่งที่คุณสาบานกับคนไทยเอาไว้ ว่าคุณจะทำงานด้วยความบริสุทธิ์ใจ คุณจะทำงานเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติคุณจะไม่ทำงานเพื่อผลประโยชน์ของกลุ่มน้อยเพื่อนหรือเจ้าสัว คุณเศรษฐาครับผมฝากไว้อย่างเดียว วันหนึ่งคุณก็ต้องอำลาจากโลกนี้ไป แต่ประวัติศาสตร์เนี่ยเขาจะไม่ลืมคุณ เมื่อเขาไม่ลืมนะครับ คนดีๆทั้งหลาย แล้วก็ไม่ลืมแน่คนที่เลวทั้งหลาย คุณมีสิทธิ์ตัดสินเลยครับ ว่าหลาน เพราะคุณก็มีหลานเยอะ เหลน เขาจะมองกลับมาการบริหารประเทศชาติ ของนายกนายกเศรษฐาเป็นยังไง คุณจะเป็นเหมือนนายกคนอื่น ที่ออกไปแล้วไม่มีใครเคารพไม่มีใครนับถือไม่มีใครนึกถึง หรือคุณจะเป็นนายกนะครับ ที่มีแต่คน ชมชมเชย มีแต่คนนึกถึง โอกาสมันมาหาคุณแล้วครับจะส้มหล่นหรือไม่ส้มหล่นเนี่ยโอกาสมาถึงมือคุณแล้ว ผมเป็นคนที่อ่านหนังสือประวัติศาสตร์เยอะมาก คุณอยากเป็น คุณอนันต์ หรือคุณอยากเป็น อย่างกับนายกหรือประธานาธิบดีทั่วโลก ที่สุดท้ายแล้วเนี่ยประชาชน ลืม เพราะไม่มีผลงานให้กับประชาชนเลยการตัดสินใจนี้อยู่กับคุณ นะครับคุณอยากเป็นนายกที่ดีนะผมฝากสิ่งสองอย่างกันเนี่ย คุณเป็นคนที่ทุกคนบอกผมบอกว่าคนที่มีความมั่นใจในตัวเองตัดสินใจเด็ดขาด ก็อย่า เสียส่วนตรงนี้ สอง ระวังคนรอบข้างครับ ผู้นำส่วนมากเนี่ยไม่ได้ตายเพราะตัวเองหรอก ตายเพราะคนรอบข้าง นะครับ และสิ่งสุดท้ายเพราะผมก็เคยทำงานให้กับ บิลคลินตันมาแล้ว ผมเคยทำงานให้กับนายกเทศมนตรี แอล เอ มาแล้ว ผมเคยเห็นคุณทักษิณมาแล้ว เราเริ่มตายเนี่ย นะครับเพราะเราเริ่มเชื่อ ความชมของคนอื่น แล้วไม่ฟัง ความติของใครเลย สวัสดีครับ ประเทศไทยครับวันนี้มันมากสวัสดีครับ